ค่ะ จากลูกศิษย์ของศิลปินแห่งชาติ ให้ทุกท่านได้รับชมกันในรายการของเราค่ะ และในวันนี้ทางสถานีวัฒนธรรมขอนำเสนอ การแสดง 2 ชุดการแสดงได้แก่ เพลงเกี่ยวข้าวไทยแร็พเปอร์ จากสมหญิงศรีประจันต์แอนด์เดอะแก๊งทายาทของศิลปินแห่งชาติ คุณแม่ขวัญจิตศรีประจันต์ศิลปินแห่งชาติ สาขาศิลปะการแสดงเพลงพื้นบ้าน เพลงอีแซวปีพุทธศักราช 2539 ค่ะ เป็นการแสดงที่เริ่มด้วยเพลงเกี่ยวข้าว เป็นเนื้อหาที่ผสมผสานระหว่างบทเพลงครู และสร้างสรรค์ขึ้นใหม่ค่ะ ซึ่งเป็นเรื่องราวของหนุ่มสาว หยอกเย้าเกี้ยวพาราสีกัน ระหว่างการทำนานั่นเองค่ะ และการแสดงชุดที่ 2 เป็นการแสดงเพลงทรงเครื่องร่วมสมัยเรื่อง คุณนายดูดาย จากคณะเพาะกล้าพันเก่ง เพลงพื้นบ้าน มหาวิทยาลัยหอการค้าไทยค่ะ การแสดงเพลงทรงเครื่องร่วมสมัย เรื่องคุณนายเดียวดาย เป็นการจำลองสถานการณ์จากเหตุการณ์ปัญหาต่างๆ ที่เกิดขึ้นในสังคมปัจจุบันค่ะ และถือว่าเป็นภัยใกล้ตัว ถ่ายทอดผ่านเพลงเกี่ยวข้าว 1 ใน 48 ชนิด ของเพลงพื้นบ้านภาคกลางค่ะ ร้อยเรียงเรื่องราว และนำเสนอในรูปแบบของละครเวทีนั่นเองสำหรับเรื่องย่อของเรื่องคุณนายดูดายนะคะ มีอยู่ว่าคุณนายดูดายเป็นเศรษฐีหน้าเลือด เก็บค่าเช่าขูดรีดชาวสลัมค่ะ และชาวตลาดห้องแถว ไม่สนใจปัญหาสังคมและสิ่งแวดล้อม เช่นเรื่องของขยะ ยาเสพติดข่มขืนผู้เยาว์ไฟไหม้ จนเมื่อตนเองต้องมาพบกับเหตุการณ์เคราะห์ร้ายรุนแรงค่ะ นั่นก็คือลูกสาวถูกโจรขี้ยาปล้น ฉุดทำร้ายแล้วก็ข่มขืน ชาวบ้านในสลัมลูกหนี้ที่คุณนายเคยรังเกียจเอารัดเอาเปรียบเนี่ยก็กลับมาช่วยชีวิตของเธอเอาไว้นั่นเองค่ะ และในตอนนี้เพลงเกี่ยวข้าวไทยแร็พเปอร์ และการแสดงเพลงทรงเครื่องร่วมสมัยเรื่อง คุณนายดูดายก็พร้อมแล้ว ขอเชิญทุกท่านรับชมการแสดงได้เลยค่ะ
สุริยา เทลา สาย พริ้วพระพายโล เล่น เอ เย็นใจเอ่ยพริ้วพระพายโลเล่น พริ้วพระพายโลเล่น เอ่ ย เย็นใจเอ่ ย
เออชาเอิงเออชาเอิงเอย สายลมริ้วพริ้วแผ่วเสียงแว่วแห่งวันวาน ฟังเพลงเกี่ยวข้าวสักหน่อยดีกว่ามาเป็นชาวนาด้วยกัน
เพลงเกี่ยวข้าวเรื่องเล่าในนาชีวิตชีวาไทยบ้าน
เฮ เอาเฮเฮไทย
ไถนากันด้วยวัวควายไม่ต้องจ่ายค่าน้ำมัน
น้ำใจชาวนาถึงหน้าเก็บเกี่ยวสวมนอกคว้าเกี่ยวมาช่วยงาน สามัคคีไม่มีแตกแยกอั้นลงแขกนักแข่งขัน
เหนื่อยนักหยุดพักคลายร้อนเต้นกำต่อกลอนสนุกสนาน
ไอ้หนุ่มรองเกี้ยว
อีสาวร้องแก
ไอ้หนุ่มรองเกี้ยว
อีสาวร้องแก้หยอกหยอกแย่แย่เซ็งแซ่ประสาน
นี่แหละไทยแร็พเปอร์เขา battle กันมานมนาน เขา battle มานมนานใครว่าเพลงเก่าของเราโบราณแรปกันมานานแล้วเอ่ยโอ้เอ่ย
ใครว่าเพลงเก่าของเราโบราณใครว่าเพลงเก่าของเราโบราณแรปกันมานานแล้ว
โอ้เอ่ยแล้วเอ่ยโบราณ
ไม่โบราณแรปกันมานาน
battle กันมานานโขต่างคนต่างโชว์ปฏิภาณ เพลงด้นกลอนด่าเกี้ยวพาหนูดีความสุนทรีที่แสบสัน
นักร้องนักเลงนักเพลงกระทูดวลกันให้ดูคลองทุ่งสถาน เรือนรอยแห่งความหลังเรือร้างไปตามกาล
พอความเจริญมันเดินเข้ามาชีวิตชาวนาก็เปลี่ยนผัน เหลือเพียงเศษฝุ่นแห่งยุคสมัยแต่ไทยสไตล์ always fun
เสียงกลองกังวานยังหวานเสน่ห์เสียง
เท่ตลอดกาล
ยังยืนยงคงภูมิปัญญาและแรงกล้าด้วยจิตวิญญาณ
นี่แหละไทยแร็พเปอร์เขา battle กันมานมนาน เขา battle มานมนานใครว่าเพลงเก่าของเราโบราณแรปกันมานานแล้วเอ่ยโอ้เอ่ยแล้วเอ่ย
ใคร
ว่าเพลงเก่าของเราโบราณใครว่าเพลงเก่าของเราโบราณแรปกันมานานแล้วเอ่ยโอ้เอ่ยแล้วเอ่ย
โบราณ
ไม่โบราณแรปกันมานานแล้วเอ่ย
This is a Thai rapper we battle for happy.
Name of this song is เกี่ยวข้าว That say about lifestyle country.
In tradition or in culture, rice and farmer are family.
Let's be chorus please you say hey hey loudly hey
เอาเฮ้เฮ้
เสียงกลองกังวานยังหวานเสน่ห์ชิงกลับยังเท่ตลอดกาล
เฮ้ เอาเฮ้เฮ้
ยังแรงกล้าด้วยจิตวิญญาณใครว่าเพลงเก่าของเราโบราณแรปกันมานานแล้วเออ
เอ้ยแล้วเอ้ยใครว่าเพลงเก่าของเราโบราณใครว่าเพลงเก่าของเราโบราณแรปกันมานานแล้วเอ่ยโอ้เอ้ยแล้วเอ้ยโบราณไม่โบราณแรปกันมานานแล้วเอ่ย
สวัสดีค่ะ แหม่ เราก็เปิดกันแบบ
เดี๋ยวนะ
เราต้องย่อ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 อย่างนี้ป่ะคะย่อย่อ
ไทยแรปเปอร์นิดนึง
เขาเรียกว่า
เย้าเย้าเย้า
ฮิปฮอปใช่ไหม
หอบจริงๆค่ะ
หอบค่ะ
ฮะปกติเล่นไม่ได้ใส่แม็กก็หอบอยู่แล้ว
A A B C A
อะไรของแก
A
เดี๋ยว
อะไรของคุณ
เนี่ย
อะไรเหรอ
เมื่อจะแรป
อ๋อ
โอ
ท่อง้เนื้อก่อน
ไม่ต้องแลบรุ่นนี้แลบลิ้นอย่างเดียวก็รู้เรื่องแล้ว
เอ้ย
ต้องบอกว่าเมื่อสักครู่เนี้
เรายอม
ยังไงจ๊ะ
ยนะคะ
นะ
ก็เป็นเพลงเกี่ยวข้าวที่เราเอามาประยุกต์ให้เข้ากับยุคสมัย
ใช่ ถูก แมน
นะคะ
ครับ
แล้วก็วันนี้สมหญิงศรีประจัน and the gang
เฮ้ย
ครับ
เดี๋ยวท่านผู้ชมจะหาว่าเราเล่นแต่ของใหม่ลืมของเก่า
โอ้
จ้า
แล้วไงต่อคุณ ฮะ
<laughs> แล้ว
ก็หามาให้ช่วยกันทำมาหากินคุณจะมายืนเฉยๆยังไง
อ๋อ
ของคุณนี่ประยุกต์ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เก่าใหม่ตามสังขารและอายุใช่
อ๋อไม่อันเนี้ยพวกใหม่
แหม
อ่ะ
ถึงจะดูแต่งตัวสมัยเก่าแต่โบราณมาแต่นั้นหน้าเก่าเก่ากันนะพวกแก
แต่เราเก่าวิชาไง
ถูกต้องพี่
เนี่ยอย่าพูดมากเอากันเลยดีกว่ามา
เอาเลยนะ
เอาเลย
ดู
ฮะ
นี่ต่อมาจากครูต่อมาจากแม่ขวัญจิต
โอ้โห
เดี๋ยว เอาให้ดู
จ้า
เอา
เดี๋ยวเขาเรียกว่าอะไรนะเอามะพร้าวห้าวมาขายสวนแล้วนี่รู้ไหมเนี่ยลูกสาวเขาอยู่นี่
เอานี่ลูกสาว
ลูกสาว
อ๋อเอาลูก
โอ้โหทิ้งงานเลยอ่ะ
อะไร
เกี่ยวเธอนะแม่เกี่ยวย้อนย้อนเกี่ยวเธอนะแม่เกี่ยวเกี่ยวเธอนะแม่เกี่ยวย้อนย้อน
เกี่ยวเธอนะแม่เกี่ยว
อย่ามัวจะแงแลเลี้ยวเดี๋ยวเขียวจะเกี่ยวก้อยเอ่ ยคว้าเธอหนาแม่คว้าย้อนย้อนคว้าเธอหนาแม่คว้าจะได้ตะบึงให้ถึงคณะจะได้พูดจากันเอ่ย
ขวาธนาพ่อขวา
ย้อนย้อน
ขวาธนา
เขามีเหมือนกัน
เขาเกี่ยวเขาสันตวาขวาให้เต็มกำเอ่ย
ธนาม
ย้อน
โอ้
เดี๋ยวคุณ คว้ากว้างไปแล้ว
ก็กอมันใหญ่
โอ้โห
ก็ดูกอแล้วที่น่ะ
เคยได้ยินไหมเพลงแม่บอกว่าขอให้ได้กกละหม้อกอละวา
อ๋อ ก็ดูวาผมดิ
โอ้โห
เอานะ
อาจี้
เอาไหม
อาจี้ โอ้โหอีกแล้ว
เออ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 ละเออเออ
เฮ้ เอาเฮ้เฮ้
ซ้ายถือรวงข้าวมือขวาสาวเคี้ยวมา
เฮ้ เอาเฮ้เฮ้
มาร้องเพลงคลายเหนื่อยว่าแกเมื่อยแกล้า
เฮ้ เอาเฮ้เฮ้
พี่เป็นละคนร้องน้องเป็นละคนรับพี่เป็นละคนร้องน้องเป็นละคนรับเธอน้องขยับเข้ามา
เฮ้ เอาเฮ้เฮ้
เธอน้องขยับเข้ามามาเต้นกำยำยา กันเวลานี้เอ่ย
โอ้เอ้ยนี่เอ้ยมาเต้นกำยำยามาเต้นกำยำยากันในเวลานี้เอ่ยโอ้เอ้ยนี่เอ้ย
เอายำยา
เอายำยา
เอากันเวลานี้เอ่ย
เอิงเอิงเออชะเอิงเออชะเอิงเอย
เฮ้ เอาเฮ้ อย่าเถียงกันอย่าเถียงกันอย่าเถียงกัน
ทำไมแย่งกันแล้วล่ะ
ฉันไม่ร้องกับคนนี้ได้ไหม
ทำไมเอ้า
ไม่ได้เลือกไม่ได้แล้วเขาวางมาแล้ว
เอิงเออเอิงเออชาเอิงเออชาเอิงเอย
เฮ้ เอาเฮ้
ขออนุญาตตั้งคีย์ให้ใหม่ได้ไหมคะ รู้สึกว่าลูกคู่จะไปไม่ถึง
จริงๆมันเคยถึงมาก่อน
มันไม่ได้นาน
โอเคไหมคะ
โอเคโอเคครับ
เออเออชาเออเงอชาเออเงย
เฮ้เอาเฮ้เฮ้
มาร้องกันให้ครื้นเครงน้ำมาบรรเลงโชว์ลีลา
เฮ้เอา
มาโชว์เขามาโชว์
บอกพี่จะร้องให้น้องนะรับบอกพี่จะร้องให้น้องนะรับให้น้องขยับเข้ามา
เอาเฮ้
ลีลาดี
ขยับเข้ามาถ้าร้องไม่ดีเห็นทีต้องด่าเมื่อเวลาแกร้องเอ่ย
โอ้เอ้ยร้องเอ้ยแต่ร้องไม่ดีละเห็นที่ต้องด่า
แต่ร้องไม่ดี
เห็นทีต้องด่าเมื่อเวลาแกร้องเอ่ย
โอ้เอ้ยร้องเอ้ย
ต้องด่า
ต้องด่ามือเอา
เวลาร้องเอ้ย
ดูต้องรุ่นนี้
เอา
เออ
ไม่ใช่เพลงนี้
จะบอกว่าไอเนี้ยเรียกเพลงฉอย
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเสียชื่อแม่นะ
ขึ้นอีกอย่างหนึ่งจะบอกแค่ว่าร้องได้หลายเพลง ดูเอิงเอิงเออละเชิงเออละเชิงเอ้ย
เฮ้ เอาเฮ้เฮ้
มาจ๋าหล่อนจ๋า
เดี๋ยวเรียกอะไรนะเรียกว่าอะไรเมื่อกี้
หล่อนจ๋า
อ๋อ
เล่นลูกคอเสียงนาสิกสูงต่ำ
คำแรกฉันได้ยินว่าหมาจ๋าหล่อนจ๋า
คนที่ไหนเนี่ย
ฮะ
คนที่ไหน
คนกรุงเทพ
อ๋อกรุงเทพ
กรุงเทพ
เหมือนบ้านเราเลยเนาะ
นี่
บ้านอยู่ห้วยขวาง
เขาเรียกหล่อนจ๋าแล้วก็ต้องเอาคนที่สวยที่สุดไป
บอกว่าหล่อนจ้าหล่อนละมาเล่นละครละกันกลางนา
เฮ้ เอาเฮ้เฮ้
พี่จะเป็นณเดชน์
โอ้หยุดพอ แค่นี้โกหกแล้วไปเถอะเรากลับ
เดี๋ยวสิรูปร่างไม่ได้จะหน้าตาถึงก็ไป ถูๆไถๆไปไม่คุณ
โถ
มั่นใจนะพ่อคุณ
เดี๋ยวพี่จะเป็นณเดชน์ให้งามเนตรเป็นยาย่า
เฮ้ เอาเฮ้
เดี๋ยวพี่จะย่องเข้าไปหาเดี๋ยวพี่จะย่องเข้าไปหาไม่ยาย่าคนดีเอ่ย
โอ้เอ้ยดีเอ้ยเดี๋ยวพี่จะย่องเข้าไปหาเดี๋ยวพี่จะย่องเข้าไปหายาย่าคนดีเอ้ยโอ้เอ้ยดีเอ้ย
เข้าไปหา
ไปหา
ยาย่าคนดีเอ่ย
อัง อังอัง อัง
เอาหวาน
ก็ท่านหล่อนจ้าหล่อนชวนเล่นละครกันกลางนา
เฮ้ เอาเฮ้
ให้ตัวพี่นี่เป็นณเดชน์ส่วนน้องงามเนตรและเป็นยายา
เฮ้ เอาเฮ้
เจ้าชูยะทำเยินยอเจ้าชูยะทำเยินยอเดี๋ยวแม่ตัดคอละเสียให้คา
เฮ้ เอาเฮ้
เดี๋ยวแม่ตัดคอเสียให้คาจะตัดยอดเหมือนถอดชฎาจะตัดยอดเหมือนถอดชฎาละให้น้ำตาตกเอ
โอ้เอ้ยตกเอ้ยจะตัดยอด
เหมือนถอดชฎา
จะตัดยอดถอดชฎา
ให้น้ำตา
ตกเอ้ยโอ้เอ้ยตกเอ้ย
ถอดชฎา
ถอดชฎา
ละให้
น้ำตาตกเอ้ย
โอ้เอ้ยจะวัดจำปา
หงเอ้ยจะวัดจำปา
ไอ้นั่นล่ะขึ้นต่างสดา
ยกไอ้นั่นขึ้นต่างชฎา
หักคอแล้วปลาลงเอ้ย
หงเอ้ยลงเอ้ย
ไอ้นั่นล่ะขึ้นต่าง
ชฎา
ไอ้นั่นล่ะขึ้นต่าง
ชฎา
หักคอแล้วปลาลงเอ้ย
โอ้
เดี๋ยว
แป๊บ กำลังจะบินรอก่อน
ผมแบบโอเปร่าเลยเราอ่ะต้องใช้เสียงเข้าข่มวัดอะไรนะ
วัดจำปา
เออเหอะหงเอ้ยเจ้าวัดจำปา
เอาล่ะ
หงเอ้ยเจ้าวัดจำปา
เดี๋ยวจะโหยหวนว่าไม่ควรหักปลา
โหยหวน
แล้วไม่ควรหักปลา
แม่จะสับขอยืมหน่อย เดี๋ยวแม่จะสับแล้วเหมือนกับกอหญ้า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวอย่าไปสับขนาดนั้น
แม่จะสับ
ทำไมคะ
เดี๋ยวมีดจะบิน
โอ้
สับไปก็โดนแต่หินมันสั้นอะ
โอ้เดี๋ยวแม่จะสับเหมือนกับกอหญ้า
แม่จะสับมันสับกอหญ้า
แล้วโยนให้หมากินเอ่ย
โอ้เอ้ยกินเอ้ย
เดี๋ยวแม่จะสับ
แล้วไม่สับกอหญ้า
แม่จะสับมันสับกอหญ้าแล้วโยนให้หมากินเอ้ย
กินเอ้ยกอหญ้า
กอหญ้า
โยนให้หมามันกินเอ้ย
อย่าไปยอมเขาลูกอย่าไปยอมสู้เราต้องสู้เราต้องสู้
ยัง
คืนอาวุธให้ก่อนค่ะ
อะ ยังจะสู้อีกเหรอ
โถโถ
มีเขาเรียกว่าถ้าสมมุติว่าเล่นเพลงเกี่ยวข้าวใช่ไหมเขาบอกถ้าผู้ชายสู้ไม่ได้เขามันจะหักขึ้นหงเลยอ่ะเมื่อกี้เขาขึ้นหงแล้วอ่ะ
เนี่ยยกที่หนึ่งก็แพ้แล้ว
ว้าว
สู้เขาลูกสู้เขา
เฮ้ เอาเฮ้เฮ้
ที่มาประสบพบหน้าอยากชวนแก้วตาหารือ
เฮ้ เอาเฮ้เฮ้
ก่อนดีก่อนดี
ไม่ค่อยท่าพี่มีอาการไม่ค่อยเข้าท่าน้องสาวจ๋าเจ้าอย่าถือ
เฮ้ เอาเฮ้
มีเรื่องอะไรอย่ารีรอเชิญพ่อรูปหล่อหารือ
เฮ้
ลูกคอดี
ว่ามีธุระก็ให้แจ้งทำมายืนเป็นแท่งตัวแข็งทื่อ
ตายเพราะแข็งทื่อ
มายืนเป็นแท่งตัวแข็งทื่อว่าหนักอกหนักใจอะไรหรือเชิญปรึกษามืออาชีพเอ่ย
เราอาชีพ
เอ่ยว่าหนักอกหนักใจอะไรหรือ
หนักอกหนักใจอะไรหรือปรึกษามืออาชีพเอ่ย
โอ้ อาชีพเอ่ยอะไรหรืออะไรหรือ
ปรึกษามือ
อาชีพเอ่ย
เอิงเออเอิงเออละเจ้าเอิงเออละเจ้าเอิงเอ้ย
เฮ้ เอาเฮ้
พี่รัก
ทำไมคะทำไมคะ
มานาน
ทำไมคะ
ไม่ชอบกลัว
กลัวอะไร
หน้าเขาแปลกๆนะไม่รู้
หน้าเขาแปลกยังไงหน้าเขาแปลกยังไง
หน้าเขายุยี่เหมือนตื่นนอน
นี่แหละเทสเยาวรุ่นล่ะ
นี่เทสเยาวรุ่นเหรอ
โอ้โห
โถน่าสงสารรุ่นไหนวะนะนี่รุ่นไม่ยกทั้งนั้นเลยเนี่ย
นี่วัยรุ่นเนี่ยดูนี่ดูโหดูแต่งตัวนี่วัยรุ่นนี่นี่โถโน่นนี่ใส่ล้อแม็กด้วยนี่เป็นไงนี่
อะไรแม็กนะคุณ
นี่ล้อแม็กที่เขาบอกเนี่ยที่เขาพูดเนี่ยล้อแม็กเนี่ย
ล้อแม็กอะไรวะ
ไอโซแม็ก
อ๋อนั่นแหละแม็กแม็กเหมือนกัน
เหอะใส่ล้อแม็ก
เอิงเออเอิงเออเจ้าเอิงเออละเจ้าเอิงเอ้ย
เฮ้ เอาเฮ้
พี่รักน้องกันมานานไม่รู้จะวานอะไรใครเป็นสื่อ
เฮ้ เอาเฮ้
พี่รักน้องอยู่ข้างเดียวจนพี่เสี่ยวละก็ใต้จะเดือ
เดี๋ยว หยุด
ฮะ
พูดอะไรพูดให้มันอย่ามากำกวมนะ
มันเสี่ยวใต้สะดือแบบเคยขึ้นที่สูงสูงไหมเล่า
ไม่เคยทาเคยทามาหาหญิงเปล่า
ไม่เคยหรอก
นี่ตอนเด็กๆไงแม่ทาให้ไม่สบาย
พูดอะไรให้ระวังพี่สาวฉันไม่เคย
ทำไมเอาเรื่องความจริงมาเล่น
เธอ คุณพูดอะไรคุณอย่าทำให้เขาคิดลึก
อ๋อ
ทุกวันนี้เขาคิดไม่ทันอยู่แล้ว
พอได้ฟังอาการพี่ไม่ต้องหวานให้ใครเป็นสื่อ
สูง เขาว่าไงเขาว่าไง
ว่าน้องรู้มานานมว่าพี่ชอบดมและไอ้ใต้สะดือ
ว้าย
เอา ที่รักน้องกันมานานโอ้ยไม่ถึงไม่ถึงไม่ถึง
ใช่ไหมเนี่ยฮะ ทำไมเนี่ยบอก แล้วอย่าทำให้เขารู้เขารู้จนได้เลยเห็นไหมบอกแล้วให้ทำแอบแอบ
เขารู้อะไร
บอกแล้วว่าอย่าไปดมใต้สะดือพอดมอ่ะแล้วคอมันจะแห้งแล้วเวลาดมให้เลือกดม
นั่นยัง
ดมมั่วซั่วเราอ่ะ อ้าวดมไหม
ไม่ดม
เดี๋ยว ไม่ได้
ฮะ
ไม่ได้ของเราแห้งไป
เพื่อ
ก็ตาม
แล้ว
เฮ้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  รักน้องกันมานานจนชาวบ้านเขาเล่าเขาลือ เอาเฮ ได้พี่ไปร่วมหมอน3 วันจะนอนแล้วก็ตัวแข็งทื่อ
เดี๋ยว
เอาเอ
ขอโทษที
ฮะ
เด็กไม่รู้เรื่อง
เนี่ยเดี๋ยวก่อนบอกไว้ก่อนนะหมวกแข่งทองแข่งทื่อกันนะเหลือ10
โอ้ย
นาทีแล้วนะเร็วเข้า
ไม่แข็งไม่แข็งไม่แข็ง
เร็ว
ไม่แข็งนะ
ไม่แข็งแข็งตายไม่ใช่
ขอเล่นสัก 3 วันได้ไหมคะ
เอาต่อ
พี่รักน้องมานานรักน้องกันมานาน ชาวบ้านเขาเล่าลือ เอาเฮ ถ้าได้พี่ไปร่วมหมอน3 วันจะนอนก็ตาปรือ เอาเฮ ถ้าเชื่อพี่ชายสบายหรือเฮ้เชื่อพี่ชายสบายหรือไอพี่ก็มืออาชีพเอ่ยโอ้ อาชีพเอ่ย สบายหรือ
ก็เชื่อ
พี่ชายสบายหรือไอพี่ก็มืออาชีพเอ่ยโอ้อาชีพเอ่ยสบายหรือสบายหรือพี่ก็มืออาชีพเอ่ย
แพ้แล้ว
บอกอยู่กับแก3 วันรับรองฉันสบายค่ะหรือ
เฮ เอาเฮ
มาพูดยีทำยวนแบบนี้มันกวนส่งติ้ง
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนดูก่อนด้วย
ฮะ แบบนี้มันกวนนะฝ่ามือ
เฮ เอาเฮ
นะสับปะดีนะสีประดนพวกแกมันคนหาซื้อหาบื้อ
เฮ เอาเฮ
ถึงซื่อบื้อก็แต่ไม่เบี้ยวถึงซื่อบื้อก็แต่ไม่เบี้ยว
ไง
รักเดียวใจเดียวนะแม่เด็กดื้อ
เฮ เอาเฮ
อย่าหักหานฟังพี่สักหนไฟช็อตหรือเปล่าเนี่ย
เถิด
อ๋ออย่าหักหานฟังพี่สักหนอย่าหักหานฟังเบิร์ดสักหนตั้งใจแต่ต้นจะมาตามตืบ
เดี๋ยว
เฮ
เฮ้ย
ทำตื้อ
มันไม่สระเออต่อเต่า
ไอเตี้ยมาตื้อคอยตื้อมาตามทำรุ่มร่ามหาเราหารือ
เฮ เอาเฮ
เตาะแตะตุกติกนะไอพวกจิโกเตาะแตะตุกติกไอพวกจิโกแม่ชักโมโหแล้ว แม่ชักโมโหแล้ว ให้กลับไปก่อนไปนอนดูดมือกินนมสักมือแล้วนอนเอ่ย
โอ้ยนอนเอ้ยกลับ ไปก่อนไปนอนดูดมือกลับไปก่อนไปนอนดูดมือกินนมจากมือแล้วนอนเอ้ยโองเอ้ยนอนเอ้ยดูดมือดูดมือกินนมจากมือแล้วนอนเอ้ย
หงเอ๋ยเจ้าวัดป่า
หงเอ้ยเจ้าวัดป่า
หนึ่งกระแทกแล้วขึ้นแสกหน้า
มือกระแทกแล้วแสกหน้า
นอนฟุบกระต่ายอยู่ที่ชายคณาน
อนฟุบกระต่ายอยู่ที่ชายคณา
และพวกไอ้สามานเอ๋ย
โองเอ้ยมาเอ้ย
นอนฟุบกระต่ายกันอยู่ที่ชายคณาน
อนฟุบกระต่ายอยู่ที่ชายคณาและพวกไอ้สามานเอ๋ย
หงเอ๋ยจะวัด400
เดี๋ยวโอ้โหเล่นไม่รู้เรื่อง
ยังไง
หงเอ้ยถนนรัชดา
โอ้โห รัชดา
หงเอ้ยหงรัชดา
หงเอ้ยหงรัชดา
จะยกส้นมือนะขึ้นแสกหน้า
ยกส้นมือขึ้นแสกหน้า
จะโดนข้างหลังให้ไปจังข้างหน้า
ให้หลบข้างหลังแล้วไปจังข้างหน้า
จะให้ไปอ้าหน้ารัชดาเอ้ย
โอ้เอ้ยรัชดาเอ้ยจะโดดข้างหลังแล้วไปจังข้างหน้าหลบข้างหลังแล้วไปจังข้างหน้า
ให้ไปอ้ารัชดาเอ้ย
โอ้โห เหลือเวลาเท่าไหร่นะคะเนี่ย
3 วัน
3 วันเดี๋ยวเขาจะหาว่าเราไม่ทันสมัยเราอยากจะโหงเอ้ยมาว่าชโหโควิดซะหน่อย
เอาเร็วๆเอา
โหงเอ้ยจะชอบมาขวิดนะโหงเอ้ยจะชอบมาขวิด
ชีวิตวุ่นวายพิษภัยโควิด
ชีวิตวุ่นวายพิษภัยโควิดไม่ฉีดวัคซีนแล้วประเดี๋ยวก็ติด
แล้วมาฉีดวัคซีนแล้วประเดี๋ยวก็ติด
พี่พกจ้า
พี่พกเข็มมามียาพร้อมฉีด
พี่พกเข็มมามียาพร้อมฉีด
วัคซีนพิซซ่า
เฮ้ย
อะไรเอ้า
เฮ้ยเดี๋ยวไม่ใช่หิวเหรอ
หิว
ไฟเซอร์
อ๋อวัคซีนไฟซ่าเรื่องล่าออกฤทธิ์
วัคซีนไฟเซอร์
ตาออกฤทธิ์
ไม่ต้องตกใจเข็มใหญ่นิดๆ
โอ้
เจ็บใจเข็มใหญ่นิด
เข็มมันดำอ่ะ
เข็มใช้บ่อยแล้วใช่ไหมคะ
ไม่ได้ใช้หรอกมันโดนอะไร
ฉีดวัคซีนพุ่งปิดปิด
เดี๋ยววัคซีนสีใส่แขนมาพุ่งไงเรา
ตอนหมอก็ลองมันปิดปิดอย่างนี้ก่อนนะ
เสียดายของ
แทงซ้ายแทงขวาแทงซ้ายแทงขวาแทงขวาแทงซ้าย อะไรขำทำไมล่ะลูก
แทงขวาแทงซ้ายแทงไล่โควิด
แทงขวาแทงซ้ายแทงไล่โควิด
รับรองไม่ติดนะโควิดเอ้ย
โอ้ยโควิดเอ้ยแทงขวาแทงขวาแทงไล่โควิดแทงขวาแทงซ้ายแทงไล่โควิดรับรองไม่ติดโควิดเอ้ย
ให้หงเหมือนเขาใช่ไหม
ใช่ค่ะเราต้องสู้ค่ะ
อย่าปิดตามนะ
หงเอ้ยเจ้าช่อมาขวิด
โอ้เอ้ยเจ้าช่อมาขวิด
ช่วงนี้วุ่นวายโรคร้ายแผงฤทธิ์
วุ่นวายโรคร้ายแผงฤทธิ์
ฉันต้องป้องกันและเพราะกลัวจะติด
ต้องป้องกันและเพราะกลัวจะติด
ทั้งพ่นทั้งกินวัคซีนก็ฉีด
ฉีด
นั่นแหละ
จริงเหรอ
มันเสียว
เอาใหม่เอาใหม่
ทั้งพ่นทั้งกินวัคซีนก็ฉีด
ทั้งพ่น
ทั้งกินวัคซีนก็ฉีด
ไฟเซอร์แอสตราส่งมาทั่วทิศ
ไฟเซอร์แอสตราส่งมาทั่วทิศ
เข็มพวกแกมันแค่จิตลิด
เข็มพวกแกมันแค่จิตลิด
เอาไว้ฉีดตูดแก้หูดแก้หิด
เอาไว้ฉีดตูดแก้หูดแก้หิด
ไอ้พวกผู้ชาย ไหวโรคจิต
ไอ้โรคจิต
ไอ้พวกผู้ชายอปิดอปิด
ให้เมียแกฉีดเถิดเอ่ย
โอ้เอ้ยเถิดเอ้ยพวกผู้ชาย
อปิดอปิด
พวกผู้ชาย
อปิดอปิด
ให้เมียแกฉีดเถิดเอ้ย
เอิงเออเอิง
หวานสุดเนี่ยพอฉีดมาแล้วจะเป็นอย่างนี้
ชะเอิงเอย
เอาเฮ
ขอได้โปรดหมดเวลาเสียแล้วหนาท่านผู้ฟัง
เอาเฮ
ได้มาแสดงกันในวันนี้พวกฉันน่าดีใจจัง
เอาเฮ
กรมส่งเสริมวัฒนธรรมท่านชี้นำนะแนวทาง
เฮ เอาเฮ
ให้ศิลปินมาร้องมาเล่นให้ศิลปินมาร้องมาเล่นพอได้เห็นแสงสว่าง
เอาเฮ
ต้องขอบพระคุณอย่างยิ่งขอขอบพระคุณอย่างยิ่งท่านยังไม่ทิ้งไม่ขว้าง
เอาเฮ
ล็อกว่าล็อกดาวโควิดแม่ชีวิตช่างอ้างว้าง
เอาเฮ
ขอขอบคุณผู้ชมทั้งหลายขอขอบพระคุณและผู้ชมทั้งหลายให้แรงใจและไม่เหินห่าง
เอาเฮ
ถ้ามีถ้อยคำหยาบคายและโปรดอภัยและให้พวกฉันบ้าง
เอาเฮ
ผิดไปและอภัยสักครั้งนะท่านผู้ฟังเพลงเอ่ย
โอ้เอ้ยเพลงเอ้ยถ้าผิดไป อภัยสักครั้งถ้าผิดไป อภัยสักครั้งนะท่านผู้ฟังเพลงเอ่ยโอ้เอ้ยเพลงเอ่ยสักครั้งสักครั้งนะท่านผู้ฟังเพลงเอ่ย
ขอบพระคุณค่ะ